กัมมุนาวัตตีโลโก สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม หลวงพ่อครับผมจดลงในกระดาษแล้วครับว่าตั้งนะโมสามจบนะโมในที่นี้หมายถึงนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะครับท่านพระครูทวงคาถาบูชาเทพโลกอุดรจากหลวงพ่อเกษมเอาละนะโมสามจบแล้วก็จดตัวคาถาซึ่งมีอยู่เจ็ดคาถาด้วยกันผมจะบอกช้าๆให้คุณจะได้จดทัน แล้วท่านจึงบอกให้ท่านพระครูจดลงในกระดาษดังนี้โยอริโยมหาเถโร อะระหังอภิญญาทโรปฏิสัมพิทะปะปะโต ปะปะตะโตวะเตวิชโชพุทธสาวโกพหูเมตตาทิวาสโนมหาเถรานุสาสโกอัมอัมมะตะยะเยวะสุชีวติอภินันที ภุหาวนังโสโลกุตโรนาโม อัมเหหิอภิปูชิโต อิทะฐานูปมาคัมมะ กุสเลโน นิโยชเย ปุตตะเมวะปิยังเทสิ มัคคะพลังวะเทสติ ปรมสาริ ริกธาตุวชิระยะจาปิวานิตัง โสโลเกจะอุปนะโนเอเกเนวะหิตะงะกะโรอะยังโนโขปุญญะลาโภ อุปะ อะปะ มะตะโตภเวตะภะโพสาธุกะนะตังอะนุกะริสะสามะ ยะวะเรนะสุภาสิตังโลกุตโรจะมหาเถโรเทวตานะราปูชิโตโลกุตระคุณังเอตังอะหังวันทามิตังสทามหาเถระนุภาเวนะสุขังโสถีภวันตุเม ท่านพระครูจดแล้วจึงอ่านทวนให้หลวงพ่อเกษมฟังอีกครั้งหนึ่งผู้สูงวัยกว่าชมว่าดีมากจดได้ไม่ขาดตกบกพร่องเลยคุณอ่านแล้วเชื่อเหมือนที่ผมเชื่อหรือเปล่าว่าหลวงปู่เทพโลกอุดรคือพระอุตระที่มาเผยแผ่พระศาสนายังดินแดนสุวรรณภูมิกับพระโสนะ ผมเชื่อตั้งแต่ยังไม่ได้อ่านนะครับหลวงพ่อทว่าไม่มั่นใจสักเท่าไหร่พอผมเดินธุดงค์กับท่านได้ใกล้ชิดท่านก็ยิ่งรู้สึกว่าท่านมีอะไรหลายอย่างที่ไม่เหมือนคนธรรมดา ผมไม่เคยเห็นท่านฉันภัตตาหาร เห็นแต่บาตรของท่านก็เลยคิดว่าท่านต้องเป็นพระอุตระ ก่อนหน้านี้คุณได้รับรู้เรื่องราวของท่านหรือ ครับ ตอนผมบวชใหม่ๆ ผมเคยไปพบท่านที่จังหวัดขอนแก่น ซึ่งปัจจุบันพื้นที่ บริเวณนั้นถูกน้ำท่วมหมด เพราะเขาสร้างเขื่อนอุบลรัตน์ขึ้น ผู้ใหญ่บ้านที่พาผมไปอายุ แปดสิบสี่ เดี๋ยวนี้เสียชีวิตไปแล้ว หากยังอยู่ก็คงอายุ หนึ่งร้อยห้า ปี แล้วท่านจึงเล่าเรื่องราวแต่หนหลังให้หลวงพ่อเกษมฟังตั้งแต่ต้นจนจบ พร้อมทั้งลงความเห็นว่า รูปร่างหน้าตาของท่านขณะนี้กับที่ผมเห็นเมื่อ ยี่สิบ ปีก่อน ไม่ผิดกันเลยแม้แต่น้อย ผมดำสนิทไม่มีหงอกแม้แต่เส้นเดียว และที่สำคัญคือท่านรู้อดีตรู้อนาคต โดยเฉพาะเรื่องราวในอดีตท่านบอกผมว่า ท่านเคยให้กรรมฐานสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช อันนั้นเป็นเรื่องธรรมดาของท่าน คุณเองก็รู้อดีตรู้อนาคตเหมือนกันไม่ใช่หรือ อันนี้ก็เป็นเรื่องธรรมดาของคุณ ธรรมะเป็นปัจจัตตัง ดังที่พระพุทธองค์ท่านตรัสไว้ ใครประพฤติใครปฏิบัติก็สามารถรู้ได้เฉพาะตน เรื่องอย่างนี้ทั้งคุณทั้งผมก็ทราบกันดีอยู่แล้ว แต่ต่อไปในอนาคต พระสงฆ์องค์เจ้าเขาจะไม่ค่อยนิยมปฏิบัติกัน ไม่อบรมกายไม่อบรมจิต เขาก็เลยเข้าไม่ถึงธรรม ยิ่งไปกว่านั้น เขายังไปติดในวัตถุ หลงไหลในลาภสักการะ สวัสดีแม่ดาค่ะ ยินดีต้อนรับแม่ดานะคะ สวัสดีค่ะ เมื่อเป็นเช่นนี้ เขาเองก็ไม่เข้าถึงจุดหมายของชีวิต ขอบคุณค่ะ ขอบคุณแม่ดานะคะ ขอบคุณนะคะ แล้วก็ไม่สามารถนำ ประชาชนเข้าถึงได้ เรียกว่าไม่ได้ทั้งอัตตาอัตตหิตะสมบัติและปรหิตะสมบัติ แล้วก็เลยพากันเวียนว่ายวกวนอยู่ในสงสารสาคร ไม่มีวันถึงฝั่งได้ หลวงพ่อครับ ผมอยากทราบคำแปลของคาถาบูชา หลวงปู่เทพโลกอุดรครับ หลวงพ่อกรุณาแปลให้ผมฟังได้หรือเปล่าครับ ผู้อ่อนวัยกว่ายังสงสัยในเรื่องของคาถา ได้สิ แต่ถ้าเป็นแต่ก่อนผมคงแปลไม่ได้ เพราะไม่เคยเรียน แต่หลังจากที่ผมบรรลุธรรมแล้ว ผมอ่านออกแปลได้ พูดได้ตั้งเจ็ดภาษา ผมเองก็อธิบายไม่ได้ว่าทำไมจึงเป็นเช่นนั้น มันเป็นประสบการณ์เฉพาะตัว อย่างนี้นี่เอง พระพุทธองค์จึงตรัสสอนว่า ธรรมะเป็นปัจจัตตังเวทิตโพวินยูหิ สิ่งที่ผู้รู้ก็รู้ได้เฉพาะตน ผมได้ประจักษ์ในความอัศจรรย์ของธรรมะด้วยตัวเองแล้ว คุณก็คงได้ประจักษ์ด้วยตัวเองแล้วเช่นกัน มิฉะนั้นคงเข้ามานั่งตรงนี้ไม่ได้ จริงไหม จริงครับ ผมต้องขออภัยที่เข้ามาโดยที่ลูกศิษย์หลวงพ่อไม่เห็น ผมต้องการสนทนาธรรมกับหลวงพ่อ โดยไม่มีบุคคลที่สามเข้ามาเกี่ยวข้องครับ เพราะถ้าเขาไม่มีประสบการณ์แบบเดียวกัน ก็จะคิดไปว่าผมกับหลวงพ่อเพี้ยน คนสมัยนี้เขาตัดสินกันง่ายๆนะ อะไรที่เขาทำไม่ได้อย่างเรา เขาก็จะลงความเห็นว่าเราเพี้ยน จริงของคุณ ถ้าเขามานั่งฟังอยู่ด้วย เขาก็จะต้องคิดว่าเราสองคนเพี้ยนอย่างแน่นอน เอาละ คุณอยากรู้คำแปลของคาถาบูชาหลวงปู่เทพโลกอุดร ผมก็จะแปลให้ฟัง แปลโดยอรรถะนะ เพราะถ้าโดยพยัญชนะผมคงไม่ถนัด ก็อย่างที่บอกแล้วว่าผมไม่ได้เรียนมา เท่าที่สามารถแปลได้โดยอรรถะก็นับว่าอัศจรรย์แล้ว ผมจะแปลให้ทีละสองวรรคนะ แล้วท่านจึงแปลโดยความ และท่านพระครูก็จดบันทึกไว้ทุกถ้อยคำ ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองสามครั้ง พระมหาเถระผู้เป็นอริยเจ้าองค์ใด เป็นพระอรหันต์ผู้ทรงอภิญญา ผู้บรรลุปฏิสัมภิทา พุทธสาวกผู้ได้วิชาสาม มีเมตตาต่อคนทั้งหลายเป็นวิหารธรรม เป็นพระมหาเถระผู้ชำนาญในการสั่งสอน ดำรงชีวิตอมตะ ยินดีในการอยู่ป่าคือถ้ำ พระมหาเถระองค์นั้นมีนามว่าอุตระ อันพวกเราบูชาอย่างยิ่ง เพราะอาศัยคุณธรรมในองค์ท่าน ชักชวนพวกเราประกอบกุศลทั้งหลาย ท่านให้ความรักพวกเราเหมือนบุตร แสดงมรรคและผลเท่านั้น พระธาตุของท่านส่องประกายดังเพชร พระมหาเถระอุบัติขึ้นในโลก และทำประโยชน์โดยส่วนเดียวด้วย นับเป็นบุญลาภของพวกเรา อันหาประมาณมิได้ พวกเราจะกระทำตามคำสั่งสอนของท่าน อันเป็นยอดสุภาษิต อันหนึ่ง พระมหาเถระนามอุตระเป็นการอยู่ป่าคือถ้ำ พระมหาเถระองค์นั้นมีนามว่าอุตระ อันพวกเราบูชาอย่างยิ่ง เพราะอาศัยคุณธรรมในองค์ท่าน ชักชวนพวกเราประกอบกุศลทั้งหลาย ท่านให้ความรักพวกเราเหมือนบุตร แสดงมรรคและผลเท่านั้น พระธาตุของท่านส่องประกายดังเพชร พระมหาเถระอุบัติขึ้นในโลก และทำประโยชน์โดยส่วนเดียวด้วย นับเป็นบุญลาภของพวกเรา อันหาประมาณมิได้ พวกเราจะกระทำตามคำสั่งสอนของท่าน อันเป็นยอดสุภาษิต อันหนึ่ง พระมหาเถระนามอุตระ เป็นที่เคารพบูชาของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย ข้าพเจ้าจะกราบไหว้บูชาคุณของพระอุตระตลอดกาลทุกเมื่อ ด้วยอานุภาพแห่งพระมหาเถระ ขอความสุขสวัสดีจงมีแด่ข้าพเจ้าทุกเมื่อเทอญ เป็นอย่างไรบ้าง ผมแปลพอใช้ได้หรือเปล่า ดีทีเดียวครับ ทำให้ผมรู้จักหลวงปู่เทพโลกอุดรมากขึ้น ผมจะไปรายงานท่านตามที่ได้ทราบจากหลวงพ่อนะครับ แต่ว่าท่านก็ให้ผมทำการบ้านเกี่ยวกับหลวงพ่อไปส่งท่านด้วยเช่นกัน ข้อนั้นผมรู้แล้ว ก็อย่างที่ผมพูดไปเมื่อตะกี้ว่าคุณจะต้องทำการบ้านเกี่ยวกับผมไปส่งท่าน ส่วนการบ้านที่เกี่ยวกับท่านผมสมัครใจทำเอง โดยที่ท่านไม่ได้สั่ง คุณก็ช่วยเอาไปส่งด้วยก็แล้วกัน ผมอยากรู้ว่าท่านจะว่าอย่างไร ผมเองก็อยากรู้เช่นกันครับ ว่าท่านจะว่าอย่างไร นั่นสิ เราสองคนเกิดอยากรู้เรื่องเดียวกันก็แปลกดีนะ เขาเรียกว่าแปลกแต่จริงครับหลวงพ่อ เอาเถอะเอาเถอะจะแปลกหรือจะจริงอะไรก็แล้วแต่ ผมว่าคุณน่าจะลงมือทำการบ้านได้แล้ว ประเดี๋ยวจะดึกเกินไป หลวงพ่อเกษมเตือน ครับครับ ถ้าเช่นนั้นผมขอกราบเรียนถามประสบการณ์การบรรลุธรรมของหลวงพ่อนะครับ ผมอยากทราบเหมือนกันว่าจะเหมือนกับประสบการณ์ของผมหรือไม่ ท่านพระครูเริ่มลงมือทำการบ้าน คงไม่เหมือนกระมัง ผมว่าสิ่งที่เกิดกับผมคงไม่เหมือนกับใครในโลก เรื่องของประสบการณ์ทางจิตนั้น ผมว่าคนหนึ่งก็เป็นแบบหนึ่ง สิบคนก็สิบแบบ ไม่เช่นนั้น จะมีพระสาวกที่เป็นเอตทัคคะเกิดขึ้นในโลกหรือ จริงดังที่หลวงพ่อพูด โบราณท่านจึงว่าไม้ไผ่ยังต่างปล้อง พี่น้องยังต่างใจไม้ไผ่ลำเดียวกันแต่ละป้องยังสั้นยาวไม่เท่ากัน พี่น้องคานตามกันมายังต่างจิตต่างใจผมลืมนึกถึงข้อนี้นิมนต์หลวงพ่อเล่าต่อเถอะครับ ขอบคุณนะขอบคุณสำหรับการแชร์ด้วยนะ หลวงพ่อเกษมจึงเริ่มต้นเล่าว่าการบรรลุธรรมต้องเอาชีวิตเข้าแลกเลยนะท่านพระครูเราต้องยอมตายจึงจะได้ธรรมะผมจึงเห็นด้วยกับคำกล่าวที่ว่า มรรคผลนิพพานอยู่เลยความตุยไปนิดเดียวครับ ครับหลวงพ่อข้อนี้ผมเห็นด้วยอย่างยิ่งตอนผมปฏิบัติอยู่ในดงในป่าดงพญาเย็นผมก็ตั้งจิตอธิษฐานว่าผมขอยอมตุยแล้วก็เกือบตุยจริงๆแต่พอผ่านความตุยไปได้มันโล่งไปหมดสุขจนพรรณนาไม่ถูกทำให้ผมระลึกนึกถึงพระพุทธวจนะ ว่านัตถิสันติปรังสุขขัง สุขอื่นเสมอด้วยความสงบไม่มี หลังจากผ่านความตุยมาได้ ก็พบกับ ความสุขที่เป็นอมตะ ผมว่าคุ้มนะครับ นั่นสิแต่เชื่อไหมว่าที่คุณกับผมประสบก็ยังไม่หนักหนาสาหัสเท่ากับพระฉันนะเถระกับ พระโคธิกะเถระ เพราะพระเถระสององค์นี้ท่านถึงกับใช้มีดโกนเชือดคอของท่านเองเพื่อแลกกับการบรรลุอรหัตผล หรือครับเรื่องราวเป็นอย่างไรหรือครับหลวงพ่อกรุณาเล่าให้ผมฟังเพื่อประดับความรู้ด้วยเถอะครับผมยังอ่อนเรื่องปริยัติผมเองก็ไม่เก่งกาจเรื่องปริยัติหรอกท่านพระครูแต่ไม่รู้เป็นยังไงหลังจากที่ผมบรรลุธรรมผมก็เก่งปริยัติจนตัวเองก็ยังแปลกใจนี่เป็นการบ้านที่คุณต้องทำส่งหลวงปู่เทพโลกอุดรนะช่วยสืบหาสาเหตุหน่อยเถอะว่าทำไมผมถึงเป็นเช่นนี้ครับผมจะพยายามทำการบ้านข้อนี้ให้เสร็จขอความกรุณาหลวงพ่อเล่าเรื่องพระฉันนะเถระกับพระโคธิกะเถระเถอะครับ เห็นท่านพระครูอยากฟังหลวงพ่อเกษมจึงเล่า เรื่องมีอยู่ว่า พระโคธิกะเถระท่านเพียรพยายามในการปฏิบัติวิปัสสนาเพื่อให้บรรลุอรหัตผลขณะที่นั่งปฏิบัติอยู่เมื่อวิปัสสนาญาณเกิดขึ้นจนจะบรรลุแล้วแต่แล้วก็กลับลดลงขึ้นแล้วก็ลง เป็นอย่างนี้ถึงหกครั้งท่านจึงคิดหาวิธีที่จะทำให้ญาณไม่ลด จึงถือมีดโกนไว้ในมือเพราะพอครั้งที่เจ็ดขณะที่ญาณขึ้นสูงสุดท่านก็ใช้มีดโกนเชือดคอท่านเองซึ่งก็ปรากฏว่าท่านได้บรรลุอรหัตผล ตอนลมหายใจเฮือกสุดท้าย หลังจากที่ท่านกระทำอัตตวินิบาตกรรมพระพุทธองค์เสด็จมาและทรงพยากรณ์ว่าพระโคธิกะเถระบรรลุอมตะธรรมขณะสิ้นใจพอดีกรณีของพระจันนะเถระก็คล้ายๆกันในอรรถกถาพรรณนาไว้ว่าขณะที่ท่านกำลังจะสิ้นลมก็เกิดความสังเวชใจว่าท่านยังไม่ได้เป็นพระอริยะ เป็นเพียงพระปุถุชนเท่านั้นเองแล้วท่านก็ใช้ความสังเวชใจ มาเป็นอารมณ์กรรมฐานเจริญวิปัสสนาญาณและบรรลุอรหัตมรรคอรหัตผลตอนที่ขาดใจพอดี ถ้าพระเถระสององค์ไม่บรรลุเป็นพระอรหันต์คงต้องไปตกนรกนะครับ เพราะเท่ากับเจตนาฆ่าตัวตุย ท่านพระครูลงความเห็นนั่นสิผมว่าท่านเสี่ยงมากเกินไปโชคดีที่บรรลุไม่เช่นนั้นก็ต้องเป็นอย่างที่คุณว่ามา พระฉันนะเถระเป็นองค์เดียวกับที่พระฉันนะที่เคยเป็นคนสนิทของเจ้าชายสิทธัตถะหรือเปล่าครับ คนละองค์องค์หลังท่านดื้อว่านอนสอนยากเรียกว่าขาโจวะจัสตาอันเป็นมงคลข้อที่ยี่สิบแปดในมงคลสามสิบแปดข้อพระพุทธองค์มีรับสั่งให้ลงพรหมทัณฑ์แก่พระฉันนะตอนหลังท่านจึงรู้สำนึกและเดินทางรอนแรมไปหาครูบาอาจารย์ให้สอนแต่เพราะความดื้อรั้นและทรนงของท่านทำให้ไม่มีใครอยากสอนหรืออยากเสวนาด้วยในที่สุดท่านจึงเดินทางไปเมืองโกสัมพีและได้พบกับพระอานนท์ซึ่งพำนักอยู่ที่โคสิตารามพระอานนท์ท่านมีอัธยาศัยเอื้อเฟื้อชอบช่วยเหลือผู้อื่นจึงยอมสอนให้ เพราะตอนนั้นท่านก็บรรลุอรหัตผลแล้วคุณรู้ไหมพระอานนท์ท่านบรรลุอรหัตผลตั้งแต่เมื่อไร ผู้เล่าถามผู้ฟัง หลังพุทธปรินิพพาน สามเดือนครับ ถูกแล้วพระชนะท่านดื้อดึงมีทิฏฐิมานะมากจึงไม่สามารถบรรลุอรหัตผลในช่วงที่พระพุทธองค์ทรงดำรงพระชนชีพอยู่ต่อมาเมื่อมาพบกับกัลยาณมิตรคือพระอานนท์จึงสามารถบรรลุธรรมสูงสุดได้หลังจากที่ปรับปรุงตัวเองสมัยคุณเห็นหรือยังว่าโสวะจัสตานั้นมีความสำคัญมากผู้ที่จะบรรลุอมตะธรรมจะต้องเป็นคนว่านอนสอนง่าย ครับหลวงพ่อผมเห็นแล้ว ทีนี้ก็ขอนิมนต์หลวงพ่อเล่าประสบการณ์การบรรลุอมตะธรรมของหลวงพ่อเถอะครับก็อย่างที่พูดมานั่นแหละว่าจะต้องเอาชีวิตเข้าแลก แต่ก่อนอื่นผมขอถามคุณก่อนว่าอะไรหนักในโลกนี่เป็นคำถามที่พระองค์พระพุทธองค์ทรงใช้บ่อยที่สุด อะไรหนักในโลกอ่ะพวกเราช่วยมาตอบคำถามกันแล้วอะไรหนักในโลก ก่อนที่จะ
อะไรหนักในโลก ฟังคำตอบได้ในคลิปหน้าโปรดติดตามตอนต่อไป กับรายการธรรมะยามดึก